ซ้ายมือนี่ไงเออร้านนี้แหละ เขามีแต่ว่ามันเป็นป้ายเล็กๆนี่ไงฮาชิคิน ไฟหายไป อันนี้อะไรนะ เบคอนห่อกุ้ยช่าย
เบคอนพัน ไม่ใช่ผักบุ้ง
พันกุ้ยช่าย
ผักบุ้ง
กุ้ยช่ายหนังไก่แล้วนี่อะไรอ่ะ
เขาก็ว่าผักบุ้งนะเมื่อกี้
เราว่าไม่รู้เด็กเหรอ
เออแล้วก็ขาไก่เอ๊ะ
ไหนก็ต้องกินมันอย่างนี้อ่ะเอาเอานี้ลองจิ้มแบบนี้ดูอ่ะ
น้ำจิ้มนี่คืออะไร
จิ้มนี่ไงจิ้มลงไปเลย
หวานหวานเค็มเค็ม
แต่มันอย่างนี้มันจิ้มยากอ่ะ
เค็มเค็มหวานหวานอันนี้อะไรของไก่
ว่าน่าจะเป็นหนังไก่เดี๋ยวเปิดก่อน
หนังไก่
อันนี้อะไรนะ
ไม่รู้
ไก่ทรงเครื่องเหรอใช่ป่ะ
ไก่ย่างถ่าน ไม่ใช่
อ่ะลองลองเปิดดูข้างในเป็นไง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮาชิคินใช่ป่ะ เป็น อาหารย่างๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผิดควันยากิโทริ
ยากิแปลว่าไก่เหรอเป็นปิ้งย่างแบบโอมากาเสะ ไม่มีสิทธิ์สั่ง เนี่ย มาเลย ครับเชิญครับ
เอาขาไก่ค่ะ
ครับ อันนี้เรียกว่าอะไรอะครับ
ไก่บดทรงเครื่องค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้หมูสามชั้น
ครับผม หมูสามชั้น ขอบคุณครับ ไก่บดทรงเครื่องชิมที่ชิมชิมชิม
ชิมชิม ชิมแบบยังไม่จิ้ม
เป็นไงบ้าง งั้นเราเราลองเอาหมูสามชั้นดูก่อน อันนี้หมูสามชั้นนะ
มีกรุบกรุบมีกระดูกไก่อ่อนกระดูกอ่อน
อ๋อใช่ใช่มันจะเหมือนญี่ปุ่นนะที่มีกินเขากินไอ้กระดูกอ่ะกระดูกอ่อนของไก่
ก็จะเค็มเค็มหอมหอม เค็มเค็ม
เหมือนไอ้นั่นป่ะไก่กระบอกป่ะ ไก่กระบอกที่อยู่ในร้านอาหารอื่นๆ ที่มีกระดูกไม่เหมือนหรอ อันนี้คืออะไรเขาบอกว่า น่องไก่
ขาไก่
คราวหน้าเขามาเธอก็บอกอันไหนที่เธอไม่กินเห็นไหม
ใช่
อันนี้คือกระดูกอ่อน
ได้ ใช่
อันนี้คือกึ๋น แล้วก็
ปีก
ปีกไก่แล้วก็ปีกไก่ลงไปแช่น้ำถึง
จุ่มซอส
เมื่อไรจะเข้าปาก
อ้าว
อยากดูว่าชิมแล้วเป็นยังไง
ไม่ลองกินเลยเหรอ
แล้วเรากิน
หอม
หอมเหรอ
หอมหนังกรอบ
อันนี้เธอไม่กินใช่ไหมถ้าลองเราลองกินกึ๋น
หนังกรอบ
ดูดีว่ากึ๋นจะเหมือนห้าบาทริมถนนป่ะ อืม กึ๋นอร่อย เขาแบบ ยังไงอะ มันไม่เหนียวอะ ครับเพื่อนครับ อันนี้คือน่องไก่ Chicken Thigh ขอบคุณครับ อันนี้คือกึ๋น อันนี้ก็คือตับลองทั้งชิ้น ตับนอนน้ำ ตับนอนในน้ำจิ้ม ต้องให้นอนนานกว่านี้หน่อย แต่ไม่มีกลิ่นคาว
ยักษ์ดองวาซาบิ
หมึกยักษ์ดองวาซาบิอ่ะ ลองรีวิวหน่อย
ขวดใหญ่มาก
เธอเป็นคนเลือกเพราะนั้นห้ามบอกว่าไม่อร่อย ทำสีหน้างั้นคืออะไรเผ็ด รสชาติเป็นยังไง
เผ็ดและเค็ม
เผ็ดและเค็มเหรอแปลกดีนะ
กินดูดิ
เดี๋ยวลองดู
มีความคล้ายปลาร้านิดนึง
มาหมูพันมะเขือเอ้า <coughs> เหรอ
อ๋อร้อน
แล้วเธอไม่จิ้มอ่ะ เธอต้องจิ้มก่อนดิ
ร้อน
เราเอาอันนี้ลงไปจิ้มก่อน ลงไปนอนอยู่ในนี้ นี่ไงเอาไปนอน
อย่าลงอมเข้าไป
นี่ไงไม่ใช่เอาอันนี้ลงไปนอน
ไม่ไหวอ่ะร้อนเกิน
อันนี้อร่อย ชอบสุด เบคอนกับ ผักบุ้งไม่ใช่เบคอนกุยช่ายเบคอนผักเบคอนผักบุ้ง อันนี้เบคอนมะเขือ